ดร.G Collagen ค่ะ มีคอลลาเจนด้วยกันทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกันค่ะ
คอลลาเจนซึ่งนำเข้าจากญี่ปุ่นมากถึง 5 ชนิดค่ะ
ดร.G คอลลาเจนนี้นะคะ อัดแน่นด้วยปริมาณคอลลาเจนสูงถึง 200,000 มิลลิกรัมเลยค่ะ
เป็นตัวช่วยเติมแคลเซียมให้ร่างกาย เพิ่มความยืดหยุ่น เพิ่มน้ำในข้อต่อ
อายุเยอะแล้วนะคะ ต้องบำรุงค่ะ มีเลือกทานดร.จีเพราะมีคอลลาเจนซึ่งนำเข้าจากญี่ปุ่นมากถึง 5 ชนิดค่ะ อัดแน่นด้วยคุณภาพได้มาตรฐาน ที่สำคัญปลอดภัยมีอย.มีใส่ใจในการเลือกทานมากๆเลยค่ะ ทานแล้วต้องดีสุขภาพไม่สะสมในร่างกาย และที่สำคัญต้องได้ประโยชน์ ดร.จี 1 กระป๋องบรรจุถึง 200,000 มิลลิกรัมคุ้มมากๆค่ะ แถมตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นนะคะ 1 กระป๋องจากปกติ 990 บาท ตอนนี้เหลือเพียง 499 บาทค่ะ ถ้าซื้อ 2 แถม 1 จากปกติ 2,970 บาท เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้น คุ้มมากๆเลยค่ะ รีบกดสั่งจองนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะ รีบโทรนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดร.G Collagen ค่ะ มีคอลลาเจนด้วยกันทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกันค่ะ มี Fish Collagen Peptide Fish Collagen Dipeptide Fish Collagen Tripeptide อีก แล้วก็ยังมีคอลลาเจน Type 2 นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะคอลลาเจนของเรานี้นี่ดูตัวนี้เลยคอลลาเจน HACP เนี่ยเป็นสุดยอดนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ คือช่วยลดริ้วรอยล่องลึกทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นอุ้มน้ำกระจ่างใสฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย
เป็นตัวช่วยเติมแคลเซียมให้ร่างกาย เพิ่มความยืดหยุ่น เพิ่มน้ำในข้อต่อ คุณพ่อชอบบ่นทุกวันเลยค่ะ ว่ามีอาการปวดแข้งปวดขาปวดเข่าแอมเลยได้ไปซื้อคอลลาเจนตัวนี้มาให้คุณพ่อทานค่ะ Dr.G Collagen Peptide จัดว่าเป็นสุดยอดคอลลาเจนแล้ว เพราะว่ามีสารสกัดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายถึง 12 ชนิด คอลลาเจนแท้ 100% ชงง่ายนะคะ ละลายไวแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลย ทานง่ายมากๆ คุณพ่อชงดื่มทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ชอบมากนะคะ บอกว่าอร่อยมาก แล้วก็หอมกลิ่นเมลอนด้วย และยังสามารถผสมในอาหาร เครื่องดื่มชากาแฟน้ำผลไม้ได้ด้วยค่ะ หลังจากที่คุณพ่อทานต่อเนื่องนะคะ ทุกวันนี้อาการปวดขาปวดข้อปวดเข่าของคุณพ่อดีขึ้นมากๆ ไม่บ่นให้ได้ยินแล้ว เป็นตัวช่วยเติมแคลเซียมให้ร่างกาย เพิ่มความยืดหยุ่น เพิ่มน้ำในข้อต่อ และยังช่วยบำรุงผมผิวเล็บให้แข็งแรง คุณพ่อก็อายุ 65 แล้วนะคะ แต่ก็ดูแข็งแรงอยู่ ตอนนี้นะคะเขามีโปรพิเศษซื้อ 2 แถม 1 ราคาเพียง 999 3 แถม 2 เพียง 1,599 6 แถม 4 ราคาเพียง 2,999 ยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้ม
ดร.G คอลลาเจนนี้นะคะ อัดแน่นด้วยปริมาณคอลลาเจนสูงถึง 200,000 มิลลิกรัมเลยค่ะ ถึงบอกไงคะว่าดีต่อร่างกายจริงๆ วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นเปิดตัว 1 กระป๋องราคาปกติ 990 นะคะ วันนี้ขายแค่ 499 เองอะค่ะ 2 กระป๋องแถม 1 นะคะ ราคาจริงก็คือ 2,790 วันนี้เหลือเพียง 999 บาท มีบริการส่งฟรี เก็บเงินปลายทาง คอลลาเจนดีดีที่พี่จุ๋มเลือกนะคะ ต้อง Dr.G Collagen ค่ะ